ในสัปดาห์หน้านี้นะครับ มีดาวโยกย้ายทั้งหมดถึง3ดวงด้วยกัน หนึ่งในนั้นก็คือดาวศุกร์ในวันที่8สิงหาคม2ดาวอังคารในวันที่9สิงหาคมและก็ดาวเกตในวันที่9สิงหาคมเช่นกัน ฉะนั้นการย้ายของดาวทั้ง3ดวงตรงนี้จะส่งผลอย่างไรดวงรายสัปดาห์ในสัปดาห์หน้าทั้ง12ลัคนาราศีเป็นอย่างไรไปติดตามรับชมรับฟังกันได้แล้วครับ สำหรับชาวลัคนาราศีกรกฎนะครับทั้งดาวศุกร์และดาวอาทิตย์นั้นทับลัคนาของคุณอย่าง เขาเรียกว่าเต็มๆเลยแล้วก็ศุกร์ไปได้ราชาโชคอันนั้นคือประการที่1ประการที่2คืออาทิตย์ได้มหาจักร นะครับแล้วก็ศุกร์กับอาทิตย์เมื่อมันประสานกันแล้วเนี่ยมันกลายเป็นคู่สมพลทับลัคนาราศีกรกฎอยู่ เป็นสัปดาห์ที่ชาวลัคนาราศีกรกฎมีความสับสนใจในวิถีชีวิตของตัวเองไม่น้อยนะ โดยเฉพาะในเรื่องความรักนะครับซึ่งเดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังอีกทีหนึ่งแต่ในสัปดาห์หน้าวันจันทร์กับวันอังคารเป็น2วันที่ไม่ดีเป็น2วันที่จุกจิกเป็น2วันที่หงุดหงิดถ้าใครทำงานประจำหรือว่าทำงานในระบบที่มีการบังคับบัญชาให้ระวังปัญหาขัดแย้งหรือว่าโดนตำหนิโดนคอมเพลนจากผู้หลักผู้ใหญ่นะครับในวันจันทร์นะ วันอังคารก็หงุดหงิดใจไม่น้อยพอวันพุธเริ่มที่จะสบายใจขึ้นวันพุธอาจจะมีการเดินทางสั้นๆก็ได้วันพฤหัสจะจุกจิกใจเรื่องความรักเรื่องส่วนตัว นะครับศุกร์เสาร์อาทิตย์นี้ก็เรื่องงานก็ดำเนินไปหรือมีโปรเจกต์อะไรคิดจะทำเนี่ยช่วงปลายสัปดาห์เนี่ยศุกร์เสาร์อาทิตย์เนี่ยผมว่าเป็นช่วงที่ดี นะถือว่าเป็นช่วงที่ดีส่วนในเรื่องของการเงินนั้นต้องบอกว่ามีความโดดเด่นผมว่าชาวกรกฎมีเงินเข้ามาให้ใช้ได้ตลอดไอ้ดาวที่ย้าย3ดวงที่ผมเกริ่นไว้ตอนต้นคลิปเนี่ยก็จะมาขยายความให้ฟังว่ามันจะมีเงินเข้ามาให้ใช้ตลอดเพราะดาวเจ้าเรือนการเงินก็ไปทับลัคนาคุณดาวพฤหัสดาวพุธก็ไปเป็นราชาโชคในตำแหน่งเรือนการเงินแสดงว่าพูดจาเป็นเงินเป็นทองแล้วเนี่ยชาวลัคนาราศีกรกฎเนี่ย นะครับสัปดาห์หน้าพูดจาเป็นเงินเป็นทองหรือจะขอความช่วยเหลือเจรจาอะไรกับใครเขาก็พร้อมที่จะช่วยเหลือคุณอย่างเต็มที่นั่นแหละ นะมันจะมีไม่ดี2วันน่ะวันจันทร์กับวันอังคาร2วันนี้อย่าไปเสือกติดต่อใครไปคุยเรื่องสำคัญก็แล้วกันนอกจากจะพลาดแล้วถือว่ามันทำให้เราพูดไปแล้วแล้วมันไม่ได้ความเขาไม่ช่วยเหลือเรามันพูดซ้ำอีกมันก็ไม่ได้หรอก นะนี่ก็คืออธิบายให้ชาวลัคนาราศีกรกฎฟังตรงๆนะครับ ส่วนในเรื่องของความรักนะเมื่อกี้ผมจะ บอกไว้ตอนต้นคลิปแล้วนี่มาอธิบายให้ฟังชัดๆละเอียดละเอียดแล้วก็ต้องละเอียดแบบซอยย่อยให้ฟังให้เห็นภาพเลยนะ คนที่ยังโสดอยู่ที่เป็นชาวลัคนาราศีกรกฎนั้นมีความแปลกมาก นะครับมันจะมีทั้งคนเก่าพยายามอยากจะติดต่อกลับมาคุยกับเรา นะมีคนเก่าพยายามติดต่อกลับมาคุยกับเราหรือใคร ที่เราเคย คบกันมาก่อนเป็นแฟนกันมาก่อนหรือเคยได้กันมาก่อนก็ได้แม่งอาจจะอยากติดต่อกลับมาคืนดีกับเรานี่คือประการที่1ประการที่2เราเองก็อยากจะพบรักใหม่ๆด้วยสำหรับคนที่ยังโสดมีโอกาสจะเจอรักจากทางโซเชียลด้วย นะครับแต่ว่าต้องบอกก่อนว่าดาวศุกร์ที่ทับรักเนี่ยมันไปเล็งกับดาวเสาร์และก็เล็งกับดาวเกต เรื่องที่เป็นความรักเนี่ยพยายามเก็บเป็นความลับนะครับไม่ต้องเที่ยวไปบอกชาวบ้านเขามากหรอกนะไม่ได้ส่งผลดีอะไรกับชะตาของตัวคุณเองเลย เดี๋ยวมันจะนำความยุ่งยากใจมาให้ภายหลังนะนี่สึกบอกไปแล้ว2ข้ออีกอันหนึ่งก็คือข้อที่3คือคนที่มีแฟนหรือมีคนรักอยู่แล้ว นะครับระวังจะมีเรื่องขัดแย้งกันเพราะเรื่องบนเตียง ไม่รู้ไม่พอใจกันอีท่าไหนก็ไม่รู้นะจะมีเรื่องจุกจิกจิกใจกันก็เพราะเรื่องบนเตียงโชคดีครับ
สำนักมังกรทอง ซินแสหมิง ขงเบ้งเมืองไทย กับบริการพิเศษ สักลายมือเศรษฐี สักลายมือเสริมดวงชะตาให้เฮงให้ปัง คนเราเก่งอย่างเดียวไม่พอครับ ต้องเฮงด้วย สักลายมือเศรษฐีเสริมดวงชะตา ติดต่อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ Line ID Master Ming 6666
สำนักมังกรทอง ซินแสหมิง ขงเบ้งเมืองไทย ให้คำปรึกษา ศาสตร์แห่งฮวงจุ้ย โหงวเฮ้ง Astrology การเลือกใช้เลขเบอร์โทรศัพท์มงคล